มาอัปเดตสถานการณ์พายุเฟิงเฉินประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันหน่อยนะคะ พายุโซนร้อนเฟิงเฉินได้ทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงแล้วค่ะ คาดว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม นี้ค่ะ หลังจากนั้นก็สบายใจได้เปราะหนึ่งนะคะ เพราะพายุจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วค่ะ สาเหตุหลักก็มาจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมนั่นเองค่ะ แม้พายุจะไม่เข้าไทยโดยตรง แต่ก็ยังคงส่งผลกระทบนะคะ จากอิทธิพลของพายุเฟิงเฉิน จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือภาคใต้ค่ะ เพราะมีร่องมรสุมกำลังปานกลาง พาดผ่านภาคใต้ตอนกลางพอดีทำให้ภาคใต้มีโอกาสเจอฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านติดตามข่าวสารจากหน่วยงานด้านความปลอดภัยในพื้นที่ของท่านอย่างใกล้ชิดนะคะ และแน่นอนค่ะ อย่าลืมติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา เป็นประจำด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ